สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าปปช.ไทยยกย่องบริษัทยา ที่มหาอำนาจเขาหาว่าทุจริต ท่านผู้ชมครับ เมื่อไม่นานมานี้นายปานเทพกล้านรงค์ราน ประธานปปช.ได้เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตร ให้แก่บริษัท GlaxoSmithKline ประเทศไทยหรือที่เรียกโดยย่อว่า GSK บริษัทยายักษ์ใหญ่ของโลก ในฐานะเป็นแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทย ในการต่อต้านการทุจริตประจำปี 2556 ถือเป็นบริษัทในอุตสาหกรรมยารายแรกที่ได้รับรางวัลนี้ ในฐานะที่เป็นองค์กรแบบอย่างที่ดี ด้านจริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยดำเนินธุรกิจอย่างซื่อสัตย์โปร่งใสต่อต้านการทุจริต และมีมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ดีต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ชมครับ ผมไม่แน่ใจว่าการมอบเกียรติบัตรรับรองให้แก่บริษัทเอกชนในลักษณะดังกล่าว ถือเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.หรือไม่ และเมื่อทำเช่นนั้น จะเกิดผลดีต่อการต่อต้านการคอร์รัปชันได้มากน้อยแค่ไหน ปปช.ใช้หลักเกณฑ์อะไร มาตัดสินเพื่อออกใบรับรองว่า บริษัทใดเป็นบริษัทที่ซื่อสัตย์โปร่งใส และไร้การทุจริตทุกรูปแบบ ปปช.มีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือบุคลากรเพียงพอหรือ ที่จะตรวจสอบองค์กรธุรกิจภาคเอกชนขนาดใหญ่ขนาดนั้น การออกใบรับรองให้แก่บริษัทเอกชนรายหนึ่งรายใดเป็นการเฉพาะ จะมิเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่บริษัทนั้น และทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ ระหว่างบริษัทที่ได้รับเกียรติบัตรรับรอง กับบริษัทคู่แข่ง ที่ไม่มีเกียรติบัตรรับรองจากปปช.หรือไม่ และที่สำคัญ ประธานปปช.หรือกรรมการปปช.ผู้หนึ่งผู้ใด หรือทั้งหมด ได้รับประโยชน์ตอบแทนเป็นการส่วนตัว หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนที่เข้าข่ายเป็นผลประโยชน์ขัดกัน หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า conflict of interest หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นความกังขา ซึ่งไม่มีช่องทางไหนที่องค์กรอื่นใด หรือประชาชนจะเข้าไปตรวจสอบได้เลย ท่านผู้ชมครับ พอดีกับที่ผมได้อ่านคอลัมน์หมายเหตุประเทศไทย ซึ่งเขียนโดยลมเปลี่ยนทิศ หน้า 5 หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2558 ก็เลยได้ทราบจากปลายปากกาของลมเปลี่ยนทิศว่า บริษัท GSK ซึ่งเป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ข้ามชาติ ที่บริษัท GSK ประเทศไทย ได้รับยกย่องให้เป็นต้นแบบของการไม่คอร์รัปชันนั้น ปรากฏว่า ผู้บริหารระดับสูงของ GSK ในจีน จำนวน 4 คน ถูกทางการสั่งจับกุมเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา และผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน อีกคนถูกสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ทั้งหมดถูกกล่าวหาว่า ติดสินบนเจ้าพนักงานเป็นเงินกว่า 3,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 15,000 ล้านบาท นอกจากนั้น ลมเปลี่ยนทิศยังได้อ้างไทยรัฐออนไลน์ ซึ่งรายงานว่าเมื่อปี 2555 คือปีที่แล้วนี่เอง GSK ต้องจ่ายเงินถึง 3,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 96,000 ล้านบาท เพื่อยอมความ ในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่รับสารภาพต่อศาลว่า ได้ทำการส่งเสริมการขายยายอดนิยม2ตัว ที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้กับคนไข้ และไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญ ด้านความปลอดภัยของยาอีกตัว และยังยอมความในคดีแพ่ง หลังถูกรัฐบาลสหรัฐฟ้องในข้อหาทำการตลาดยังไม่เหมาะสมอีกด้วย นอกจากนั้นในประเทศอังกฤษ GSK เจ้าเดียวกันนี้ ก็กำลังถูกดำเนินคดีและสืบสวนสอบสวนในข้อหาจ่ายเงินให้บริษัทยาคู่แข่ง เพื่อเลื่อนเวลาวางตลาดยาที่เป็นคู่แข่ง คือยาแก้อาการซึมเศร้ายอดนิยมตัวหนึ่งของ GSK นั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ลำพังข้อสงสัยของลมเปลี่ยนทิศ ที่ระบุว่าปปช.ของไทยเหมือนกบในกะลาที่ไม่รู้อะไรเลยทั้งที่คดีติดสินบนของ GSK ใน3ประเทศมหาอำนาจเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วโลก รวมทั้งไทยด้วย แต่ปปช.ไทยกลับยกย่องเสียเลิศหรูนั้นปปช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานปปช.ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว แต่ผมว่า กรณีนี้คงไม่ใช่แค่เหตุเพราะปปช.ไทยทำตัวเป็นกบในกะลาที่ไม่ดูโลกภายนอกอย่างที่ลมเปลี่ยนทิศข้อตั้งข้อสังเกตหรอกนะครับ แต่น่าจะเป็นปัญหาความเคลือบแคลง ในเรื่องการใช้อำนาจหน้าที่ของปปช.ในการออกประกาศเกียรติคุณรับรองความซื่อสัตย์สุจริตของบริษัทธุรกิจเอกชนมากกว่าว่า ประการที่ 1 ปปช.มีอำนาจหน้าที่หรือไม่ ประการที่ 2 ปปช.มีเหตุจูงใจประการใด ประการที่ 3 ปปช.มีหลักเกณฑ์อย่างไร และประการที่ 4 ปปช.หรือตัวประธานปปช.ได้รับค่าตอบแทนหรือค่าใช้จ่ายใดๆหรือไม่ และมีการติดสินบนหรือไม่ต่างหาก ประธานปปช.ต้องตอบคำถามเหล่านี้ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าปปช.ไทยยกย่องบริษัทยาที่มหาอำนาจกล่าวหาว่าทุจริตก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ